เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับทีนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda Accord นะครับเครื่องเกียร์ดี สีสวยครับ Accord ตาเพชรขับดีวิ่งดีครับรุ่นนี้ขับทางไกลได้สบายแน่นอน ความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลได้สบาย เครื่องเกียร์ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เครื่องหัวฉีด เอฟ ยี่สิบ ใช้น้ำมันล้วนๆเครื่องสดๆเลยพวงมาลัย power เลี้ยวง่ายเบาสบาย ช่วงล่างก็ยังดีนะครับเลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังโช้คก็ลงให้ใหม่ทั้งสี่ต้นไปใช้กันอีกยาวๆครับคุ้มค่าแน่นอน กับราคาเพียง สองหมื่นเก้าพัน บาทนั่นเองราคาจักรยานครับขับใช้งานกันแดดกันฝนเดินทางไกลได้สบาย ราคาเรียบๆไม่ผูครับแม็กฮอนด้ายางดอกดีใช้อีกยาวเลยครับ ภาษีหกแปดนั่นเลยยันปีหน้าเล่มเอกสารชุดโอนครบโดยรวมแล้วคันนี้ไปใช้อีกยาวๆครับ ใช้ได้อีกยาวๆหลายอย่างเลยเจ้าของดูแล service ให้เรียบร้อยพร้อมใช้ แอร์เย็นฉ่ำเล่มเพจครบครบคานหน้าเดิมๆบางๆ body ดีไม่มีชนหนักประตูเป็นระบบ central lock ทั้งสี่บาน สนใจก็ไปดูทดลองขับประกอบการตัดสินใจครับเพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง สองหมื่นเก้าพัน บาทเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย รถสวยๆพร้อมใช้ครับราคาถูกๆสำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยครับสวัสดีครับ